ฉันจำเธอได้แม่น อีจูอา ลูกยางเกาหลีใต้เผยสื่อตัวอันตรายของไทยเจอกี่ทีก็หัวหมุน ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการพิเศษออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ที่ทีมชาติไทยพบกับทีมเกาหลีใต้ที่เมืองฮวาซองประเทศเกาหลีใต้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันเป็นทางด้าน นักตบลูกยางสาวไทย เป็นฝ่ายเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ทั้งสองชุดไม่ว่าจะเป็นชุดดาวรุ่งและทีมชุดใหญ่ด้วยสกอร์ สามถึงหนึ่ง เซตเหมือนกันภายหลังจบการแข่งขันอีจูอานักตบสาววัย สิบแปด ปีสังกัด จี เอส Caltex Seoul เค ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ที่ได้ลงเล่นในเกมชุดดาวรุ่งได้ออกมาเปิดใจถึงหนึ่งในคู่แข่งที่ทำให้เธอต้องเจองานหนักเสมอมา ฉันเคยเล่นในตำแหน่งหัวเสาและเจอกับเธอในตำแหน่งตรงข้าม มันเป็นเรื่องยากเสมอทุกครั้งที่เราเจอกันในทีมชาติเราเกือบจะแพ้เพราะผู้เล่นหมายเลขหกของไทย วริศรา อย่างที่พวกเขาทำได้ดีในเกมนี้ เมื่อปีที่แล้วตอนฉันเดินทางไปแข่งขันระดับเยาวชนที่ประเทศจีนฉันได้เจอกับทีมไทยในเกมชิงอันดับสามฉันต้องการเหรียญรางวัลจึงพยายามที่จะเอาชนะพวกเขาให้ได้ ซึ่งสุดท้ายแม้ฉันจะชนะได้สำเร็จ แต่มันก็เป็นเกมที่ยากมากๆทุกครั้งที่เจอกับทีมไทยพวกเขาเล่นกันได้รวดเร็ว และนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นงานยากเสมอ สำหรับเฟิร์น วริศราศรีทะเลิศนักตบสาวดาวรุ่งทีมชาติไทยวัย สิบเก้า ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรถูกยกให้เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ในวงการลูกยางไทยหลังฉายแววโดดเด่นตั้งแต่อายุเพียงแค่ สิบหก ปีจนถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่ในศึกซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชา